สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ต้นด้วยค่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
เราจะถือกล้องอยู่ตรงนี้แล้วให้พี่ๆพิจารณาเลยครับ
ฮีโน่
เปิดราคาก่อนเลยเดี๋ยวถามกันอีก
795,000 บาท เลขไมล์10,000 โลปี66
หลายท่านอาจจะงงว่าเฮ้ยแพงวะ ปี66 10,000 โลกระจกไฟฟ้า
ปี
นะครับกระบะยาว3 เมตร
ครับผม
20 กว้างเท่าไหร่น้องแหม่ม
กว้างเมตร90ค่ะ
สูง2 เมตร
สูง 2 เมตร
นะครับ มาดูกันว่า
ชมรถเราก่อน
ทำไมเราต้องขายราคานี้ ราคานี้เนี่ย ยังกำไรน้อยเหลือเกินเลยผมจะบอกให้
คือเราด้วยความที่รถปีใหม่ไม่น้อยเราซื้อมาค่อนข้างแพงแล้วเราอยาก
นะครับ
มีมาจอดไว้เท่ๆที่เต็นท์เรา
มันคือข้อเท็จจริงนะครับขายรถสวยไม่ค่อยรวยครับ
อันนี้เรื่องจริง
เห็นไหม
เป็นไงคะอันนี้เป็นรุ่นวันครบรอบ anniversary ก็จะเป็นวันครบรอบของฮีโน่เขาค่ะสติกเกอร์มีแถมมาด้วยแล้วก็มีกล้องหน้ารถให้ด้วย
ใช่ คันนี้ครบรอบ60 ปีฮีโน่ครับเป็นรุ่นฉลองเขานะครับก็จะมีกล้องหน้ากันศาสตร์นะครับแล้วก็มีสติกเกอร์คำว่า
ครับผม ครับผม
anniversary อะไรเขาเนี่ยนะครับก็คือเป็น4ล้อได้แหละอะตอม
ครับ
จดทะเบียนปี 2566 นะครับถ้า66แท้เนี่ยจะต้องมี
ค่ะ ต้องมี
ใช่พอ67ก็ไม่มีนะ
ไม่มีแล้ว
เราเคยขายไปปี67เป็นดำก็ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นมัน67มันเลย
ไม่มีแล้ว ใช่ค่ะ
มันมีแค่ปี66อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เนี่ย ป้ายเล็กไม่ติดเวลา
ไปเลยไม่ติดเวลา
นะครับ สวยไหมพี่ๆรถสวยนี่มันดูตรงไหนก็สวยนะ
สวยเนาะ คือเดินไปอะสวยรอบคันเลยหนูจะบอกให้คันนี้สวยรอบคัน
ใช่ นี่มันแทบไม่ได้ล้างเลยนะคันนี้ซื้อมา2 วันเอง
ซื้อมาเมื่อวันอังคารนี่เองค่ะ วันอังคารเนาะ
นะครับ ใช่วารันตี 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง
ใช่วันอังคาร ยังเหลือประกันวารันตีอยู่อีก5 ปีเลย
มาดูภายในหน่อยน้องแหม่มเปิดให้ดูหน่อยครับ
ซื้อตอนนี้คุ้ม นี่ดูภายในแล้วเดี๋ยวตกใจนะ
นี่
นี่ดูดิเขาใช้รถยังไงอ่ะ
จริงๆมัน10,000 กิโลครับพี่ๆมันก็ สวยก็ไม่สงสัย นะครับแต่ถ้าเกิดวันนี้วิ่งแสนโลแล้วสวยขนาดนี้สงสัยนิดหน่อยนะว่าใช้ดีจังแต่นี้มัน10,000 โลสวยก็ไม่สงสัย นะครับสวยไม่สงสัยจริงๆนี่ดูเป็นไง
ร่องรอยการไม่เปิดประตูฝั่งซ้าย
พี่ พี่ไม่เคยเห็นหรอก พี่ไม่เคยเห็นกันหรอกเดี๋ยวพาดูฝั่งฝาไม่รู้มีป่ะแต่ผมไม่เคยสังเกต นะครับนี่ เป็นไง ทุกอย่างคู่มืออยู่ครบนะ ขี้เกียจหยิบ นะครับ คู่มืออยู่ครบนะนี่ผ้าโครงหลังคาเป็นไง ทุกอย่างเป็นไง แม่
ก็ ครบค่ะ
ดูฝั่งนู้นหน่อยได้ไหมน้องแหม่มขอดูฝั่งนู้นเลย
ยางแทบไม่ได้แตะพื้นค่ะ ไปดูทางโน้นเหรอ
ขอดูฝั่งนู้นเลยขอดูเลขไมล์หน่อย
ไป
เอาทีละท่อน ทีละท่อนเอาทีละท่อน นี่ครับ สวยงามแบบนี้รีบมาซื้อ
เลขไมล์ 12,121 อ่ะ
นี่ แท้1,000,000%นะจ๊ะ นี่ เป็นไงพี่ๆสวยไหม
สวยเนาะ
นี่ก็มี
เขาไม่ค่อยได้เปิดประตูกันเหรอ
<laughs>
ฮะ
นี่ก็มีดูสิ
เขาเปิดประตูกันบ้างไหมอ่ะ
โอ้โหดูดินี่
เขาทำอะไรกันเนี่ย
เป็นไงพี่ๆสวยไหม ผมว่าปวดหัวเลยอ่ะ
สวยจนหน้าปวดหัวเลยทำไมสวยจัง
กระบะเป็นไงน้องแหม่มยาวสูงยังไงไหนอธิบาย
กระบะคันนี้สูงจากพื้นน่ะ2 เมตรค่ะ กว้างเมตร90ยาว3
ครับ
เมตร20ค่ะ เป็นสเปคใช้งาน เป็นสเปค
นี่วัดด้านในนะ
ใช่ค่ะวัดด้านในค่ะ
นี่วัดด้านในแล้วนะ
ใช่ค่ะ
นี่วัดด้านในนะ
ยางอะไหล่ครบยางยังดอกแน่นๆอยู่เลย
หมวกเมอครบทุกอย่าง
อุปกรณ์ครบค่ะครบค่ะครบ
ยางอะไร
ครบค่ะไม่แตะพื้น
ต้องไม่ลงพื้นแน่ถ้าดวงดี
ไม่ลงค่ะไม่ลงเลย
ถ้าเกิดลงพื้นนี่คือลูกค้าดวงไม่ดีนะวิ่งหมื่นโลยางรั่ว นะครับ
อ๋อ
แต่จะว่าไปนะพี่ๆจักรยานล้อนิดเดียวรถผมแม่งต้องรั่วบ่อยๆเลยนะ นี่นะครับ
เป็นไงถ่ายมุมไหนก็จะบอกว่าสวยทุกมุมไม่รู้จะเดินไปตรงไหน
ใช่ใช่ใช่ นี่ฝาท้ายก็ต่อมาแล้ว2 เส้น
ครับ
เข้าใจว่าเปิดท้ายแล้วจะเสมอเลย นะครับจะเปิดท้ายได้พอดีผมเข้าใจว่าเขาผ่านการคิดมาแล้ว
อ๋อ
นะครับผ่านการคิดมาแล้วนะครับ ป้ายเล็กไม่ติดเวลานะจ๊ะ
ค่ะ
ไฟท้าย
วิ่ง
LED ด้วย นี่ ผมชอบจริงนะรถที่มันเรียบร้อยแบบนี้
ก็
นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยสติกเกอร์ยังไม่ติดใหม่เลย
ไม่ได้ทำอะไรเลย ยังค่ะยัง
เดี๋ยวติดให้ใหม่ก็ได้
เดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์อันนี้ให้ใหม่เดี๋ยวลอกอันเก่าออกแล้วติดให้ใหม่นะคะพี่หมี
ยังไม่ได้แกะเลย เก่าอย่างเดียวสติกเกอร์ นี่
ก็จะบอกข้อดีของการซื้อรถคันนี้ก่อน ถูกกว่ารถป้ายแดงประมาณเกือบ 500,000
ใช่
ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจจะดูรถไปใช้งานไปทำเงินเนี่ยให้มาดูคันนี้ก่อนค่ะเลขไมล์เนี่ยแค่10,000 กิโล
ยืนตรงนั้น
แต่ว่าเราก็เป็นรถมือสองอะนะสวยดีไหมคะ พิจารณาคันนี้ก่อนนะคะเพราะว่าซื้อไปทำเงินได้เลย ราคาเปิด
ใช้งานได้เลยอ่ะ
ใช้งานได้เลย
แล้วสวยมากๆด้วย
สวยมาก 795,000 บาทค่ะ
สวยแบบจริงจัง
ใช่ครับ
เท่าไหร่นะ
795,000 บาทพี่
ส่งฟรีโอนฟรี
ส่งฟรีโอนฟรีค่ะ
เข้าศูนย์บริการฟรี
ฟรีค่ะฟรีทุกรายการ
ท่านใดอยากได้รถสวย ไมล์น้อยปีใหม่
จับ คันนี้เลย
ซื้อคันนี้เลยหรือท่านใดบอกจะไปซื้อป้ายแดงก็ควรมาซื้อคันนี้นะ
มาดูคันนี้ก่อน
ควรมาซื้อคันนี้นะผมบอกเลย
มันไม่ค่อยแตกต่างกับรถป้ายแดงเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่ไม่แตกต่างเลย
ไม่ค่อยแตกต่างแต่ราคาเนี่ยแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนว่า
ใช่
พี่ๆ เก็บเหลือเงินกลับบ้านแน่นอน 400,000
ใช่นะครับ ลองดูนะพี่ๆผมมีสวยๆมานำเสนอแล้วก็
ค่ะ
สนใจก็มาซื้อกันนะครับจะได้มีรถสวยๆไปใช้งาน
ใช่ค่ะ
นะครับรถอย่างนี้ได้ไปใช้งานก็คือได้ป้ายแดงไปใช้งานในราคามีส่วนลด
ใช่ครับ
นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคันนะครับ
ประมาณนี้
ใครชอบรถแบบนี้ก็ติดตามช่องนี้ไว้นะครับเรายังมีรถ4 ล้อมาขายอีกเยอะนะครับ
มีอีกเยอะค่ะแค่ไม่มีเวลาทำคลิปลง
ฝากติดตามไว้หน่อยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับผม